สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ในราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท คุณผู้ชมจะได้ทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเป็นของคุณเลย แล้วขอบอกเลยว่าใครก็ตามที่กังวลว่าซื้อไปแล้วจะโดนแฮ็กไหมครับพี่ ไอ ดี นี้ข้อมูลหัวจรดเท้าครบทั้งหมดนะครับ แก้เป็นของคุณลูกค้าได้เลย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจเรื่องความปลอดภัยเราชูมาเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อได้เลยทุกตัวในเพจเราเป็นเช่นนี้หมดนะครับ อ่ะ มาเริ่มรีวิวตัวนี้กันเลยดีกว่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทได้อะไรบ้างไปดูครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นในดีนี้ ยูโร หนึ่งร้อยสิบห้า สกิน หกร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ปัจจุบันแล้วก็ win rate อัตราชนะ หกสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการเล่น เจ็ดพัน กว่าเกม เรียกได้ว่าสถิติภาพรวมนั้นสวยอย่างมากครับ และก็ในส่วนของอ่ากรอบโปรไฟล์เรืองแสงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูทีละกรอบกันเลยนะครับ กรอบแรกจะเป็นกรอบจาก Valor Pass ซีซั่นสิบสาม แล้วก็มีกรอบจากคิริโตะอาซึนะต่างๆอีก สี่ กรอบครับ รวมถึงกรอบ rank Supreme Conqueror แลกมาเป็นที่เรียบร้อย กรอบโปรไฟล์นักบินอวกาศ กรอบโปรไฟล์ Beast Gang นะครับ กรอบโปรไฟล์อันนี้ กรอบโปรไฟล์อันนี้ และกรอบโปรไฟล์เรืองแสงยังมีอีกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดของแวน Evo เวลห้า เอ้ยเวลเวลสาม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ได้แล้วก็อันนี้ปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ยังมีกรอบโปรไฟล์ไหนอีกบ้างก็ไล่ดูเรื่อยๆเลยครับ จะประมาณนี้น่าจะมีทั้งหมดประมาณ หก กรอบ เจ็ด กรอบนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนี้ไปเลยสำหรับกรอบโปรไฟล์เรืองแสงนะครับ ทีนี้ไปต่อกันที่หน้าสถิติฮีโร่หลักๆที่เจ้าของนิยมเล่น ก็จะมีทั้งหมดดังต่อไปนี้ ใครดูไม่ทัน stop ภาพได้เลยนะครับ ก็แต่ละตัวค่อนข้างที่จะไปในทิศทางของตัวละคร carry ซะส่วนใหญ่ ก็ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วเป็น main carry ตัวนี้ก็น่าจะถูกใจอยู่นะฮะ อ่ะ โอเค ต่อมาคือสกอร์การแข่งขัน มีการเล่นจัดอันดับตามนี้ ซีซั่นทั้งหมดตามนี้ คาราโนเชสเคยเล่นไว้เล็กน้อยครับ และภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมด โหมดจัดอันดับนะครับ อัตราชนะ หกสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ Grand Battle อีก หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าในโหมดจัดอันดับที่เป็นโหมดที่แข่งกับคนเยอะๆเนี่ยไอดีนี้ไปแตะ Glorious Ruler ที่เป็นผู้เล่น top ห้าสิบ rank สูงสุด และยังประคับประคอง win rate ให้อยู่เหนือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ได้ เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือมากๆ และ win rate ที่ได้มานั้นก็ไม่ได้มาจากการปั๊มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่ซื้อไปหน้าสถิติโคตรสวย สกอร์ผู้เล่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิติดระดับแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟไทย ในส่วนของตัวละครดาซี่ และติดระดับประเทศในส่วนของตัวละคร carry สองตัวอย่างคาเฟนี่และเซริก้าครับ นอกนั้นก็จะเป็นระดับภูมิภาคพวกเอรันดอร์ โทน วิฟ ลาวิล ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าตัวละครส่วนใหญ่จะเป็น carry นะครับ ถัดมาคือแชมเปี้ยนชิพได้เป็นถ้วยแกรนด์สแลมสูงสุดในซีซั่นสอง สาม สี่ และ หก ในส่วนของซีซั่นห้าเป็น Triple Crown ความสัมพันธ์ไม่มีนะครับ ลบหรือเพิ่มได้ตามสะดวก นี่คือสถิติเบื้องต้นที่โคตรสวยเลยครับของ ไอ ดี นี้ ถัดมาต่อกันที่ฮีโร่และสกินอย่างละเอียดเริ่มที่ฮีโร่ฮีโร่ครบทุกตัวครับ เหรียญในเกมเหลืออีก สามแสนสี่หมื่น กว่าเหรียญ เพราะฉะนั้นเพียงพอที่จะซื้อฮีโร่ไปได้ยาวๆยันเกมปิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์แน่นอน ถัดมาคือสกินใน ไอ ดี นี้มีด้วยกันทั้งสิ้นถึง หกร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว เราจะไล่ตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้ายครับ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของ Legend Aleister Hoop Jam Hoop Jam ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ จะมี Legend หลายตัวมากๆ คุณผู้ชมดูได้เลย Evo ของ Butterfly เวล สี่ Evo ของ Narcos เวล ห้า ครับ แล้วก็ยังมีสกินในตระกูล Heroic อีกหลายตัวมากๆ รวมถึง Van Evo ปั้นไว้ที่เลเวล สี่ เช่นเดียวกัน ซึ่งปลดล็อกในส่วนของฉากเปิดตัวตัวละครเรียบร้อย ก็จะดูอลังการงานสร้างมากๆ แล้วก็ยังมีในสองวูคองที่ปลดล็อกไว้เวล สาม นะครับ ก็ปูพื้นฐานไว้เวล สาม แล้วการปั้นต่อก็ไม่ได้ยากเย็นแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ เลื่อนลงมาจะมีสกิน Heroic อีกหลายตัวใน ไอ ดี นี้มีครับ ครับ ใครดูไม่ทันก็ stop นะครับ ถัดมาจะเป็นโซนสกิน Epic และจะเริ่มเข้าโซนสกิน Legend อีกครั้งก็จะมีพวกลาวิวนะครับ สกินซาต้า สกินลาวิวโทน เอฟ เอ็ม วี พี ของโทนวอลเลอร์พาสของคิวเลน แล้วก็ Legend กับสกิน Limited กับสกินวอลเลอร์พาสอีกหลายตัวผมจะค่อยๆเลื่อนนะครับ ใครดูไม่ทัน stop ได้เลย เอ ซี ของ Blight สกินไทยของ Omen Full Moon นะครับ Miss อาร์ วี ต่างๆ Ultimate Skin ต่างๆ สกินเวฟ Ultimate ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นยอนเอเลสตานี่ก็ลงทุนเติมไว้คือ Ultimate เยอะมากนะครับ มีแทบจะทุกตัว แล้วก็ S Dreamer ของ Florentino มีด้วย สงกรานต์ทูเรลัส มวยไทย S Dreamer Veres อาร์ พี แอล ของอ้อยนะครับ สกิน Dimension Breaker นี้ต้องคลิกให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สกินเทลอนิเมะก็ได้ไปเลยใน ไอ ดี นี้มีให้คุณผู้ชมสุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อย และยังมี Limited อื่นๆอีกมากมาย โลลีออน อิกกี้ มิราเคิล อย่างอเลน วูฟวอลคาร์ดนี่ก็มีด้วยนะครับ วูฟวอลลัน นะครับ เรียกวอลคาร์ดเฉยเลยนะครับ อันนี้มีตามนี้เลยก็ได้ไปเลย ถ้าชอบเล่นอเลนนะครับ และยังมี Limited ของซูก้า Limited ของเวเรส อุลตร้าแมน ฟลอเรนติโน Limited ของอเลน มิราเคิล สกินเอลสุ Limited ของเอนโซ วาเลนไทน์ สกินของเอลสุ แจ๊ส เลเวอร์ แล้วก็มี Limited คาเฟนี่ Limited คาเฟนี่ Wedding Day นะครับ วาเลนไทน์ สกินเทวนา Limited ของซิป Limited ของดาซี่ของไบรท์ แล้วก็สกิน One Punch Man ของเออร์โรจีนอส อันนี้ก็ทำการเติมสุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ และยังไม่จบครับ มี Limited Earl อาร์ พี แอล ของเอลสุ วาเลนไทน์ สกินของอีชา สกิน Limited ของดิลแลต Limited ของลิเดียนาของวอลคาร์ด Esteem ของลิเลนา อาร์ พี แอล ของคิวเลน สกิน Limited โทนบับเบอร์ซัมเมอร์แล้วก็ Miracle สกินลิเลนามีหมดเลยครับ สกิน X Dreamer ของซาต้าไอดีนี้ก็ทำการลงทุนเติมซื้อไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นสกินที่โคตรสวย ในตระกูล X Dreamer ก็หายากอันดับต้นๆรองจากลาวิลที่หายากที่สุด ซึ่งเดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆก็จะเจอลาวิลครับ เพราะไอดีนี้ก็สุ่มไว้ด้วย มีลาวิลอวกาศนะครับ Limited Dextra ที่ต้องใช้หินอวกาศในการแลก มี Miracle เวเรสซากุระ แล้วก็ Limited Omen Miracle Laville Miracle ของ Q Lane Limited ของ Annette นะครับ X Dreamer อีกตัวอย่าง Laville X Dreamer นี่ก็อย่างที่ผมบอกครับ หายากที่สุดในตระกูล X Dreamer ทุกตัวละ ถ้าชอบเล่น Laville นี่ก็คือที่สุดของสกิน Laville แล้วครับ มี เอ ไอ ซี สองพันสิบเจ็ด ซานิส Limited ของซานิส ไว โอ ต่างๆ รวมถึงไอริปลา Heavenly Striker เป็นสกินของไอริที่หายากที่สุด และเป็นหนึ่งในสกินระดับ Mythical ที่หายากอันดับต้นๆของเกมนะครับ ถ้าติด top สาม สกินที่หายากที่สุดในเกมเกมนี้ ก็อาจจะยกให้ไอริเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับสำหรับ Heavenly Striker ตัวนี้ มีไอริทอง Esteem Bleed ลิปโปคุโรสกิอิจิโกะวาเลนไทน์สกินลิปโป Limited มาลอด Miracle ลิปโปและสกินอื่นๆ โคตรเยอะครับ Mythical skin อย่างไฮยาเตะ Origin อันนี้ก็ยังมีให้คุณผู้ชมด้วยครับ เป็นไฮยาเตะที่สวยที่สุดและหายากที่สุด เฉพาะสกินนี้ไปเติมเองก็น่าจะประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ ก็ไม่ต้องหมดสักบาทซื้อ ไอ ดี นี้ตูมเดียวคือคุณได้ไปเลย และยังไม่จบครับ มี Esteem มูหลาดและในส่วนของดาบพิฆาตอสูรก็มีลงทุนในส่วนของมูหลาดเซนอิสึก็ถ้าชอบเล่นเซนอิสึและชอบการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรลงทุนหัวเหลืองไว้ให้เรียบร้อยครับ และยังมี Limited อื่นๆอีกมากมาย Miracle ไฮยาเตะอวกาศ Galaxy N Snow Festival สกินครบรอบ หนึ่ง ปีต่างๆของ ไอ ดี นี้นะครับ Miracle Selfish Mythical Skin ตำนานอย่าง Butterfly The Phoenix อันนี้ก็ทำการสุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อย กิจกรรมนานๆจะมาที และคนน้อยคนที่จะมีนะครับ ก็หายาก ไอ ดี นี้มีให้ และก็ยังมี Miracle ของยอน Celestial Marksman สกินยอนไม่พอยังมี Violet แต่งงาน Wedding Day มี Esteem ของ Violet Snow Festival ของ Greg S Dreamer ต่างๆ Limited ของ Greg Limited ของ Greg Loudy Rocket แล้วก็ Esteem วูคองทอง Miracle ของ Mortos Miracle ของ Tulen หุ่นยนต์ เอส ที แอล เจ็ดเก้า Esteem ทูเรนทอง Miracle ทูเรนนะครับ โอ้โห เหนื่อยมากการรีวิว ไอ ดี ที่มีสกินเยอะขนาดนี้เนี่ย พูดเท่าไหร่ก็ไม่จบ มี Esteem อารัม Miracle นาตยา แล้วก็ Limited Senior Limited นาตยาอีกครับ รวมถึงสกิน Dimension Breaker ของ L'Oreal สกินอนิเมะตัวล่าสุดของเกมตัวที่ สี่ ก็เป็นหนึ่งในสกินที่คนนิยม มากๆ ถ้าเล่น mage ลอเรียลคุณต้องมี skin นี้ครับ แล้วก็มี Miracle L'Oreal คือ L'Oreal นี่มีแทบทุกๆ skin นะครับ Esteem Miracle Dimension มีหมด และยังมี Miracle Last มวยเขียว Cybercon Knockout Miracle เลียวมะ Turning Swallow Strike Miracle Narcos Celestial Thunder Bringer Narcos สายฟ้านะครับ และก็มี Limited Narcos Swimming Suit Party และตัวสุดท้ายเป็น Limited ของ Batman Hellbat ครับ นี่คือ skin ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด skin ใน ไอ ดี นี้ ซึ่งจะส่งมอบให้คุณผู้ชมในราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ต่อมา rune ครับ rune ใน ไอ ดี นี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ ชิ้นส่วน rune เหลือครึ่งล้านครับ เหลือ ห้าแสน เพียงพอที่จะซื้อ rune ไปได้ยันเกมปิด และชิ้นส่วน rune ไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะตอนนี้ rune ครบทั้งเกม จะเล่นฮีโร่สาย Carry Assassin Mage Support Tank Fighter เล่นได้ทุกสาย เพราะมี rune ทุกตัวในเกมเกมนี้ และในส่วนของปรับแต่ง ไอ ดี นี้มีเอฟเฟกต์สังหารทั้งหมดดังต่อไปนี้ มี หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สาม สามสิบ ชิ้นครับ เอฟเฟกต์ว้ามี หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง โอ้ สามสี่ สามสิบสี่ ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วิ่งมี หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามสิบห้า ชิ้น และอีโมจิอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า อัน ห้า อัน รวมถึง ชุดแต่งกับท่าเต้นอีกมากมายที่จะได้ไปใน ไอ ดี นี้ ก็เอาทั้งหมดนี้ไปเลยครับ ใครได้ ไอ ดี นี้ไปก็เข้าไปเช็คได้เลย ส่วนคลังของมีบรรดาตราอัญเชิญ skin ต่างๆ ฮีโร่ต่างๆ ซึ่ง ไอ ดี นี้มีทั้งหมดแล้ว เลยเก็บไว้ประดับบารมีเฉยๆครับ แล้วก็มีบัตรเช่าคิริโตะอาสึนะ เก็บไว้เป็นมรดกตกทอด รวมถึงพวกการอัญเชิญ skin ต่างๆ ลูกแก้วในการเล่นลอตเตอรี่อีก สามร้อย กว่าเม็ด บัตรเปลี่ยนชื่ออีก เจ็ดสิบสอง ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน สิบ ใบ นั่นแปลว่าซื้อไปปุ๊บเปลี่ยนชื่อเล่นได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็หินอุกกาบาตเนี่ยสามารถนำไปแลก skin พวกอวกาศ พวกแกร็กอวกาศอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ skin อื่นๆอีกมากมายที่รอการกดรับบัตรเช่าฮีโร่ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ของในคลัง โอเคครับ rank ปัจจุบันอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จบซีซั่นด้วย Conqueror สิบหก ดาวครับ เริ่มซีซั่นใหม่กันเลยครับ rank อะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี ระดับนี้เดี๋ยวผมแถมพิเศษให้สำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปก็จะมีอ่าแอดมินเก็บ rank ให้จนถึง Conqueror เลยนะครับ ก็อ่ะ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Diamond สอง นะครับ ใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปเดี๋ยวทางแอดมินจะดัน Conqueror ให้ เว้นแต่คุณผู้ชมต้องการที่ rank นี้ก็จบที่ rank นี้ไปได้ครับ แต่ว่า มาซื้ออีกทีอาจจะ Con แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิทธิพิเศษที่แถมไปให้ฟรีๆก็แล้วกันนะครับ ใครก็ตามที่สนใจ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยส สามสิบสาม ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ได้ข้อมูลทุกอย่างหัวจรดเท้าไปในทันที ใครสนใจ ใครงบถึงติดต่อมาพูดคุยมาต่อรองกันได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ เจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะได้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกติดต่อมาพูดคุยสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว ไอ ดี ROV ครั้งถัดไปจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ